เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า
พี่แสงกลับมาแต่หัววันเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ดื่มชาสมุนไพรร้อนๆก่อนนะจ๊ะ จะได้กระชุ่มกระชวย นี่จ้ะ
เฮ้ย
ว้าย
ใครจะไปกินลง ร้อนจะตาย
นี่พี่ไปหงุดหงิดอะไรมา ถึงได้มาลงกับหยกแบบนี้ ฉันเป็นห่วงพี่นะจ๊ะ ฉันเห็นพี่ไม่สบายใจ ฉันก็พลอยไม่สบายใจไปด้วย พี่กลุ้มใจเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
เธอไม่ต้องรู้หรอก
เรื่องหนูแสงดาวสินะ ถ้าพี่มีอะไรให้ฉันช่วย พี่บอกฉันได้เลยนะจ๊ะ มีจดหมายส่งมาให้หนูพราว ฉันคิดว่าพี่ควรจะเห็นก่อน นี่จ้ะ
ไอ้ปกรณ์ทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักที ทำไม เอามันไปทิ้งให้หมด อย่าให้เหลือซาก
ได้จ้ะพี่ แล้วพี่จะทำยังไงกับหนูพราวล่ะจ๊ะ
ฉันต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยพี่
เร็วๆพวกเรามากินข้าวเช้า
นี่กำลังพักเที่ยงกันพอดีเลย
คนเยอะมากเลยพี่น่าล้มไปหน้าพี่เสียโฉมไปทำยังไง
โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้ว
แค่นี้มันก็แบบคนกลัวจะแย่แล้วนะ
อ้าวโอ้ยพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เอานะ <laughs> อ่าพี่ๆทุกคนจ้าคือตอนนี้เนี่ยฉันมีเรื่องจะรบกวนพี่ๆทุกคนหน่อยนะจ๊ะคือว่าพ่อไอ้กรณ์น่ะมันกำลังป่วยเลยอยากจะรบกวนพี่ๆทุกคนนะจ๊ะช่วยสมทบทุนสักนิดหนึ่งมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยเป็นทุนรักษาพ่อไอ้กรณ์มันหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ
อืม
อืม
อืมสองมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวยุพินคนนี้จะรีบแล่นเข้าไปหาเลยจ้า มามามา
รบกวนด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยขอบคุณจ้าขอบคุณ
เอาไปโอ้โห ระดับหัวหน้าศักดิ์นี่ต้องไม่ต่ำกว่าร้อย
น้ำใจงามขอบคุณจ้า โอ้โห
อนุโมทนาด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยขอบคุณหลายขอบคุณมากจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะ
ทานข้าวต่อได้เลยจ้ะ โอ้โหใจดีทุกคนเลยแม่
ไปกันเลยจ้ะ
ก่อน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 รอก่อนรอก่อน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้ยเอ้ย
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สองคนมีอะไรกับฉันหรือเปล่าจ๊ะ
เอามีนะสิ
เอ็งลืมเอานี้ไปด้วย
พวกเราทุกคนอยากช่วยรับไปสิ
คือฉันรับเงินก้อนนี้ไม่ได้จริงๆจ้ะ ทุกคนก็ลำบาก ฉันเกรงใจ
โอ้ยเงินเนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไรเลยนะแต่มันคือน้ำใจที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะช่วยเพราะพวกเราทุกคนเนี่ยทั้งตั้งใจและก็เต็มใจที่จะช่วยนะ เพราะพ่อเพื่อนเนี่ยก็เหมือนพ่อเรานะเฮ้ยเอ็งเอาเงินเนี่ยไปช่วยพ่อเองเถอะ
ฉันขอบใจยุพินและพี่ตีมากๆเลยนะจ๊ะ ฉันสัญญา ฉันจะใช้เงินก้อนนี้ให้มีคุณค่าที่สุด แล้วฉันจะรีบกลับมาหา
โชคดีไว้ก่อน
ไปดีมาดีนะ
จ้ะเดี๋ยวเจอกันนะ
อืม ไปลองห่วงทางนี้ นะเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกเราจัดการเอง
อ่า
บายก่อน โชคดี
คุณประภาสมาแล้วค่ะคุณผู้หญิง
นั่งสิ
อ๋อ ครับ คุณจันเพนมีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
พอดีวันนี้ฉันจะออกไปธุระข้างนอกและในปลั่งคนขับรถของฉันดันมาลาป่วย ฉันก็เลยอยากจะวานให้เธอช่วยมาขับรถที่ฉันหน่อยจะได้ไหม
ได้สิครับ อะไรที่พอจะทำให้คุณจันเพนได้ ผมเต็มใจทำให้ทุกอย่างเลยครับ
ขอน้ำร้อนเพิ่มอีกหน่อยนะจ๊ะ
แม่จ๋า
ก่อน ทิ้งงานมาทำไมล่ะลูก
ฉันเป็นห่วงพ่อจ้ะ แล้วพ่ออยู่ไหน ฉันมาแล้วจ้ะพ่อ
พ่อขยับตัวไม่ได้ลูก พ่อเป็นอัมพาต
มันหมายความว่าไงจ๊ะแม่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พ่อเขาไปช่วยเจ้าพาดจากกำนันแสง ก็เลยถูกตีจนบาดเจ็บขนาดนี้
แล้วพี่พาดกับกำนันแสงมีเรื่องอะไรกันจ๊ะ ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้ด้วย
เจ้าพาดไปทำนางแสงดาวท้อง
แล้วตอนนี้ พี่พาดอยู่ไหนจ๊ะ
ตั้งแต่วันนั้น ก็ยังไม่รู้เลย ว่าเจ้าพาดไปอยู่ที่ไหน
ก่อน รับปากพ่อเรื่องหนึ่งได้ไหมลูก
เรื่องอะไรจ๊ะพ่อ
เลิกยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวบ้านนั้นซะ พ่อคงทนไม่ได้ ที่จะเกิดเรื่องกับลูกอีกคน พ่อละเจ็บในใจจริงๆ พ่อเป็นพ่อที่ปกป้องลูกไม่ได้ ถึงได้ถูกเขารังแกแบบนี้ ทำไมพ่อไม่ได้ตายไปซะให้รู้แล้วรู้รอด จะได้ไม่ต้องอยู่เป็นภาระทุกคนแบบนี้
พ่ออย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ
รับปากกับพ่อนะลูก เลิกยุ่งเกี่ยวกับคนบ้านนั้นซะ
แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลก แตกสลาย ไม่มีวันเหมือนเดิม โอ้ย อยู่ยังตายทั้งเป็น มันคงจบเกมในไม่ช้า คงจบลง แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก